อ่านะคะก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ดิฉันสำเนียงเสียงสุพรรณก็จะได้นำบทเพลงอีแซวมาเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ฟัง ในบทของพลเมืองและประชาธิปไตยนะคะ
เฮ้ยเราเลิกกันนะ
ทำไม ทำไมทำไม
ฮะนึกว่าเลิกแล้ว
อุ้ยยังไม่ได้ร้องแหม
เอาเลยเอาเลย
เออ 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 สวัสดีพร้อมเพรียงว่าสำเนียงมาแล้วเออ
แล้วมาแล้ว
เป็นบท เพลงอีแซวว่าเจอไอเจ้าจารนายเอ
เอยจารนาย
ย เป็นบทเพลงอีแซวว่าเจอไอเจ้าจารนายสถาบันพระปกเกล้าเขาชวนเราสร้างสรรค์ให้ศิลปินพื้นบ้านนั้นเป็นใหญ่ให้ศิลปินพื้นบ้านว่าสืบสานพลเมืองประเด็นนี้เป็นเรื่องที่เราควรใส่ใจ ว่าพลเมืองที่ดีต้องทำหน้าที่ส่งค่า
แล้วส่งค่า
จะได้เป็นแรงนำพาประชาธิปไตย
เอยทิปไตย
แกล้ง ประชาธิปไตยสงสัยใครรู้ ช่วยแม่หนูบอกทีว่าพลเมืองที่ดี
ทำไมจ๊ะ
นั้นเป็นอย่างไรต้องแข็งแกร่งพลังงานต้องแข็งแกร่ง ต้องแข็งแกร่ง แกร่งด้วย
ทำไม
พลัง หรือสตังมากมีหรือต้องเป็นเศรษฐีหรือเป็นพ่อค้าใหญ่หรือต้องเล่นการเมืองต่อเนื่องในนอก
ไม่ใช่ไม่ใช่
หรือต้องเป็นหัวหอกนำม็อบขับไล่
ไม่ใช่
หรือ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โห
เอาทำไมอ๋อ
จะให้ถึงขนาดนั้นเลยนะ
หรือต้องเล่นการเมืองต่อเนื่องในนอกหรือต้องพาหอกทำม็อบขับไล่หรือคอยต่อต้านงานการไม่คิดเออ
ยแล้วไม่คิด
วันวันจ้องจับผิดยิ่งคิดยิ่งสะใจ
เอยยิ่งสะใจ
ว่าวันวันจ้องผิดยิ่งคิดยิ่งสลับใจว่าตายแล้วช่างคิด ว่าเข้าใจผิดทั้งสิ้นถ้าใครเขาได้ยินอาจจะเคืองละคายหน้าที่พลเมืองมันไม่ใช่เรื่องซับซ้อนมาฟังคำฉันก่อนนะฉันจะอธิบาย
ฮะ อ๋อ
หน้าที่พลเมืองว่าเกี่ยวเนื่องเป็นนิดว่าพลเมืองร่วมจิตประชาคิดร่วมใจ
อ๋อ
ต้องมี จำไว้นะ ว่าพลเมืองร่วมจิตประชาคิดร่วมใจ
<laughs> เนี่ยพลเมือง
ต้องรู้หน้าที่ของตนว่าเหตุผลพินิจ ว่ารู้ถูกรู้ผิดช่วยกันคิดแก้ไข
อ๋อ
ต้องเป็นพลังของชาติผู้องอาจปัญญา ว่าเป็นดังหูดังตาว่าเดินหน้าประเทศไทยถ้ามีพละพลเมืองจะลุ่งเรืองดังคิดต้องขับเคลื่อนตามสิทธิ์ที่ไม่ผิดกฎหมาย
โอ้โห
ต้องใช้สิทธิ์ออกเสียงให้พร้อมเพรียงสะพรั่ง
หลายอย่าง
เอยแล้วสะพรัง
ประชามติแต่ละครั้งต้องตั้งอกตั้งใจ
เอยแล้วตั้งใจ
ประชามติแต่ละครั้งต่างอกต่างใจเฮ้ยประชาธิปไตยมันยังไงกันหรือ
อ้าวไม่รู้เลยเหรอ
ขอปรึกษาหารือข้ายังของใจ
อ้าวข้องใจ
โอ้ขี้
ใช่แบบ
ไงเดี๋ยวจะบอก
สงสัย
นี้ไม่ละแม่สำเนียงจ๋า
ทำไมเหรอจ๊ะ
ตามที่ใจของข้าเออว่าคิดไว้ ใช่แบบนี้เปล่า
ยังไงนะบอก
คิดแบบไหน
ยังไงล่ะคะไหนลองว่ามาสิ
ยังไงยังไงบอกมา จะได้บอกว่าจะใช่
เล่ามาเล่ามา
ไม่สนใคร ดี
เออ
ใครชั่ว
เออ
ทำไมเหรอ
ยังไง
เออไม่ใครหัวใครหาง
เออ
ไม่สนใครดีใครชั่วว่าใครหัวใครหาง
เออ
ข้าพอใจกันสิอย่างเฮ้ยใครจะทำไม
โอ้ย นักเลงซะด้วย
ไม่สนถูกสนผิดข้าคิดหวังผล
เออ
ถ้าขัดประโยชน์ของตนเฮ้ยข้าก็แก้กฎหมาย
โอ้โห
โอ้โห
ข้ามีอำนาจเสียอย่างใครขวางข้าก็โค่นส่งมือปืนไปถอนโค่นนี่แหละประชาธิปไตย
โอ้โห
โอ้ย
นี่
ใจเย็นใจเย็น
นี่นอกจากหัวล้านแล้วยังโหดด้วย
ใจเย็นใจเย็น
แม้ว่าเรื่องการเมืองมันนี้มันเรื่องตลก
นะเนี่ย
เอ
เออ
๊
แล้ว
ตลก
ถ้าการเมืองสกปรกเองจะเอากันยังไง
เอ้ยเอายังไง
การเมืองสกปรกแล้วจะเอายังไง นั้นเป็นประชากันตายแล้วล่ะนายหน้าถั่ว
เฮ้
ทำไม
ถั่วไปทางนู้น
ทำไมล่ะ
เอาเอาถั่วไปนู้น
เอาไม่ทางนู้นเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้อง
นั้นเป็นประชาพันตาย แล้วล่ะนายหน้าถั่วเป็นวิธีชั่วชั่วไม่ใช่ประชาธิปไตยฉันปวดหัวเสียจังแกไปกวางใครมานั่นมันกฎหมู่กฎมามันไม่ใช่กฎหมายถ้าเอาแต่ถูกใจจะอยู่ยังไงประเทศนี้ทัศนคติไม่ดี ไปปรับสักปีเป็นไง
อย่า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 
ทำไม
ยังไม่อยากไป
ฮะ
ยังไม่อยากเอาไปปรับไม่ต้องไปปรับ
ไม่ปรับเหรอ
ขอ ขออยู่อยู่แล้วเดี๋ยวคิดใหม่ได้
เออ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 ้
โอ ทัศนคติไม่ดีคิดแบบนี้ไม่ได้พลเมืองที่ดีมีหน้าที่พึงทำต้องต่อต้านความมืดดำ
อ๋อ
เฮ้ฮะ
ทุจริตทั้งหลาย
ฮะ ฮะ ฮะ
เราต้องมีเหตุผลต้องเป็นคนรู้จักคิดมีความซื่อสัตย์สุจริตและต้องมีวินัย
จ้ะ
มีความรับผิดชอบต่อระบอบส่วนรวมจะเลาะและละรวมคิดเอาแต่ได้ต้องมีจิตสาธารณะด้วยนะคะคุณคุณ
เออ
นังเ
ยอดสุด
เอ
อ
ยอด
อแล้วคุณคุณ
ต้องช่วยการเกื้อกูลเพื่อประเทศก้าวไกล
อย่างนั้นเหรอ
ใช่
แล้วกล่าวไกล
ต้องช่วยกันเกื้อกูลและเพื่อประเทศก้าวไกลโอ้ย แม่ประชาธิปไตยมันเลวไหลไกลตัวและการเมืองการมั่วเป็นเรื่องของผู้ใหญ่
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
การเมืองการมั่วเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ไอ้เราก็แค่ชาวบ้านอยู่กันดารติดดิน
โห
วันวันแค่หากินยังแทบดิ้นไม่ไหว มันจะดีจะได้ ก็ไม่ถึงเรา
ยังไงคะ
ไอ้เราก็เหมือนดังเต่าวิ่งไม่ทันกระต่าย เราก็เหมือนดังเต่าวิ่งไม่ทันกระต่าย ค่านิยมสารพัด เขาจัดว่าเจ๋ง
จ้ะ
ว่าท่องจนตัวเกรงก็ยังก้าวไม่ไกล
ว้าว
ว่าเห็นพูดกันจังให้สร้างจิตสำนึก โอที่ไอ้พวกร้ายลึก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ ใจเย็นเย็น
แม่พูดเกินจังให้สร้างจิตสำนึก
เออ
ว่าทีไอ้พวกร้ายลึก มันไม่นึกหรือไง บอกมาพวกร้ายนึกมันไม่นึกหรือไง
เออมันไม่นึก
บอกมาบอกพวกฉันต้องเอาอย่างนั้นต้องเอาอย่างนี้เออ
เออ
แล้วอย่างนี้
นักการเมืองตัวดีไปบอกมันทีเป็นไง
ว้ายโอ้
เออแล้วเป็นไง
นักการเมืองตัวดีไปบอกมันทีเป็นไรโอ้ย
เป็น
ทำไมอะไรติดคออะไรติดคอ
ทำไมทำไมไอไอคุกคุกคักคัก
ทำทำไมชอบร้องกันอย่างนี้เล่า
คือมันมันอัดอั้นเป็นชาวบ้านแล้วมันอัดอั้น
อ๋อ
มันพูดมันพูดไม่ได้เลยได้ระบายเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ เขาอัดอั้นคนเดียวเขามาคนเดียวไม่เกี่ยวกับพวกหนู ไม่เกี่ยวกับเราปล่อยไป
โอ้ยคุกคุกคุกชักไม่สนุกแล้วสิมาร้องกันเรื่องนาทีจะพาเข้าคุกทำไม
ขอโทษขอโทษ
อย่าพึ่งท้อแท้เรายังไม่แพ้หรอกนี่ต้องเชื่อมั่นความดีหัวใจที่ยิ่งใหญ่คุณธรรมความดีนั้นมันมีอยู่จริงถ้าเราถอดใจทิ้งมันจะยิ่งเลวร้ายยุทธศาสตร์การรบมีระบบวางอยู่เราต้องช่วยกันสู้ช่วยกอบกู้ชาติไทยช่วยกันสอดส่องดูแลอย่าให้แพ้ทางมวยถ้าเพลียงพรำใกล้มวยแก้ทางมวยกันใหม่ใช้สิทธิ์ตรวจสอบตามระบอบแข่งขันนะเอิงเอย
แล้วแข่งขัน
อย่าให้คอรับชันมันกัดกินชาติไทยเอ
ยแล้วชาติไทย
อย่าให้คอรับชันมันกัดกินชาติไทยมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเหมือนดังผัวใกล้เมียถ้าหากว่าผัวเริ่มเพลียเมียก็ต้องเอาใจใส่นโยบายต่างๆรัฐเขาวางกำหนดเป็นตัวชี้อนาคตเรื่องทั้งหมดรู้ไหม เป็นตัวชี้อนาคตเรื่องทั้งหมดรู้ไหมจะอยู่ดีมีสุขจะตกทุกข์ได้ยากอยู่ที่การเดินหมากดำเนินนโยบายแม้เราเพียงหมดงามนี่ก็สำคัญนักหนาถ้าหมดงามเฉื่อยชานางพญาก็ตายจะรักษาอาณาจักรต้องรู้หลักรู้เรื่องเอิงเอย
แล้วรู้เรื่อง
หากว่าไรฟันเฟืองเครื่องก็หมุนไม่ไป
หมุนไม่ไปหากว่าไรฟันเฟืองเครื่องก็หมุนไม่ไปหน้าที่พลเมืองถือเป็นเรื่องจำเป็นต้องศึกษารู้เห็นและทำความเข้าใจต้องช่วยกันปลุกช่วยกันปรับช่วยขยับให้ถูกช่วยกันเพาะช่วยกันปลูกคุณธรรมนำไทยมันสลับขับเคลื่อนชวนเพื่อนช่วยกันทำปฏิบัติซ้ำๆจิตสำนึกเกิดได้ รู้หน้าที่รู้สิทธิ์รู้คิดรอบคอบปฏิบัติตามระบอบประชาธิปไตยไม่ซื้อสิทธิ์ไม่ขายเสียงไม่เห็นเพียงเงินแบงค์เงินเราซื้อข้าวแกงกินแล้วก็หมดไปเขาเอาเงินให้เราแล้วเขาไปเอาข้างหน้า
ฮะ
ไปทุจริตในสภาแล้วเข้าไปหากำไร
โอ้ย
งั้นเหรอ
อ่าเรื่องจริง
งั้นอ่ะ อ่าเอา
ลองเรื่องจริงเอาวะ
ก็ก็กว่า
โยโยทินคะโยทินคะร้องให้ไกลๆคุกนิดนึงค่ะ
จะให้
อ่ะ
จะ
ค่ะ
อ่ะโอเคโอเคโอเคใจเย็น
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่
เราทำกินแทบตายแต่เขาสบายทั้งปี
เออ
เขาเสพเงินภาษีที่พวกเราต้องจ่ายถ้าเราไม่แย่แสเราคงต้องแย่กว่านี้
ฮะ
ช่วยกันเถิดน้องพี่ปราบพวกผีซ่อนกายต้องรวมพลังสะอาดเป็นอำนาจต่อรองเอ
จ้า
เอ
อ
ยแล้วต่อรอง
ปราบทุจริตทั้งพ้องให้มันต้องแพ้ภัยเออ
เอ ยแล้วแพ้ภัย
แล้วแพ้ ว่าทุจริตทั้งผองให้มันต้องแพ้ภัยถ้าประเทศอ่อนแอ พวกเราก็แย่ยับเยินนะไม่มีทางเจริญสู้ใครเขาได้ว่าวันนี้ประเทศไทย ยัง ประเทศไทยยังลำไห้สะอื้นต้องกัดฟันทนฝืนแทบจะยืนไม่ไหว มาช่วยกันประคองว่าอย่าให้ต้องโศกามาช่วยกันรักษาประชาธิปไตยเมื่อประเทศมั่นคงประชาชนมั่งคั่งว่าพลเมืองจริงจังทุกเก้าอย่างมิใช่เพราะว่าผืนแผ่นดินนี้เป็นของน้องพี่ทุกท่านเ
เอ ยแล้วทุกท่า
ไม่แบ่งชนแบ่งชั้นเป็นของทุกคนไทย
น เอ ทุกคนไทย
ไม่แบ่งชนแบ่งชั้นเป็นของทุกคนไทยความเป็นคนละเมืองให้ลุ่งเลืองล้ำลึกมาช่วยกันปลุกสำนึกพลเมืองไทยว่าพลเมืองที่ดีต้องทำหน้าที่คุณค่าว่าข้อนี้แหละหนาว่าควรจำใส่ใจ บอกว่าจำกันไว้นะว่าน้องพี่
จ้า
ว่าพลเมืองที่ดีควรจะใส่ใจ
จ้า
หน้าที่พลเมืองนั้นไม่ใช่เรื่องซับซ้อนมาฟังคำพี่ก่อนหนอจะอธิบายเรามาช่วยกันปลุก กระตุกสำนึกให้คนไทยกลองกลึกว่าสร้างสิ่งสดใส
จ้า
ให้มีความรับผิดชอบตามระบอบปฏิบัติให้มี ความซื่อสัตย์กายวาจาใจให้มีจิตสำนึก กันละหนอ บอกกับ พ่อพ่อหนอให้เข้าใจพ่อเพลง
อ๋อเข้าใจแล้ว
เออ เออ
รู้แล้วทีหลังจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว
ใช
เหรอ
ดีมากค่ะ
่
ว่าเรามาช่วยปลูกฝังสร้างพลังคนละเมืองให้เด็กไทยประเทืองและคุณธรรมอภัยว่าเรามาร่วมกันปลุกกระตุกจิตสำนึกให้คนไทยกลองกลึกว่าสร้างสิ่งสดใส
อืม
ให้มีความรับผิดชอบตามระบอบปฏิบัติให้มีความซื่อสัตย์กายวาจาใจให้มีจิตสำนึก กันเถิดหนอโอ้ว่าพ่อรูปรอควรเข้าใจ ให้เออจะ
เข้าแล้ว
เข้าใจนะแกเข้าใจทั้งนั้นแหละพอนั้นเราไม่ค่อยจะฟัง บอกว่าพ่อรูปรอควรให้เข้าใจถ้ามีพระพลังกันละหนอ ว่าพวกเรารักก็ ก็ภูมิใจให้ครบห้าประการว่าสืบสานพลเมือง
เอ้ยพลเมือง
ให้ชาติไทยรุ่งเรืองเจริญไกล
เอ้ยเจริญไกล
ให้ชาติไทยรุ่งเรืองเจริญไกล ว่าหอมเอ่ยเจ้าช่อเจ้าช่อจำปีเรือ
หอมเอ้ยเจ้าช่อเจ้าช่อจำป
ว่าพลี เมืองที่ดีสำนึกดีด้วยใจเออ
ว่าพลเมืองที่ดีสำนึกดีด้วยใจหน้าที่พลเมืองจึงเป็นเรื่องสำคัญต้องใช้ความสมานฉันท์ฝ่าฟันผองภัยเป็นพลเมืองที่ดีต้องรู้หน้าที่ของตัวดังคำพ่ออยู่หัวประทานโอวาทไว้ว่าอย่าสร้างความแตกแยกแม้นคิดแปลกแตกต่างถึงหนักบ้างเบาบ้างนะก็จงให้อภัยเรื่องสิทธิเสรีต้องสำนึกดีชี้นำอย่าให้ความมืดดำมาครอบงำจิตใจพ่อทรงเป็นแบบอย่างพ่อทรงสร้างสิ่งดีเดินตามรอยพระภูมิเถิดทุกท่านทั้งหลายพ่อทรงเป็นแบบอย่างพ่อทรงสร้างสิ่งดีเดินตามรอยพระภูมิเถิดทุกท่านทั้งหลายน้อมรำลึกถ้อยสุนทรองค์อดิศรชี้ทางมาร่วมกันสร้างความหวังให้สว่างสวัยอย่าปล่อยให้ชาติตกต่ำมาร่วมกันทำความดีถวายล้นเกล้าขวัญชีวี ของปวงไทยขอฝากใจในสำเนียงที่ร้อยเรียงขับขานเอิงเอิ
เอ
ง
ยแล้วขับข
วันนี้ชาวเพลงสุพรรณต้องขอลาไก
เอ
ล
ยขอลาไกล
หอมเอ่ยเจ้าช่อเจ้าช่อจำปา
หอมเอ้ยเจ้าช่อเจ้าช่อจำปา
มารวมกันนำพาประชาธิปไตยเออ
เอ ย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะการแสดงของคณะแม่สำเนียงก็ขอฝากไว้เท่านี้แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าในขณะที่คุณผู้ชมทุกๆท่านคนไทยทุกๆท่านร้องเรียกหาประชาธิปไตย
ใช่ ใช
ประชาธิปไตยก็ร้องเรียกหาพละกำลังของทุกๆท่านเหมือนกัน
่ ใช่
มาช่วยกันทำความดีนะคะมีจิตสำนึกดีแล้วก็
เออเรามาร่วม
สร้างสรรค์ประชาธิปไตยให้ประเทศไทยเจริญก้าวหน้านะคะ
ใช่ร่วมแรง ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ